ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูทุเรียนนะครับที่ ส่งมาจากใต้นะครับ มาให้ดูสายพันธุ์นะครับ ไม่รู้ว่าชื่อคุณเอกลินหรือเอกวินนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วครับ ก็ จากที่ดู รูปทรงนะครับ เขาบอกว่าจะเป็น หนามโตนะครับ เห็นไหมครับ คล้ายๆหมอนนะครับ แต่เนื้อในเนี่ยผมคุ้นเคยนะครับ ผมรู้เลยนะครับว่าตัวไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาเฉลยด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวชิมดูก็เฉลยได้เลยครับ ตัวนี้ผมกินบ่อยนะครับ ช่วงแรกๆที่เริ่มเล่นทุเรียนโบราณจะกินตัวนี้เยอะ นะครับ ก็อาจารย์กิตนะครับ แกเล่าให้ฟังว่า อ่า ทุเรียนตัวเนี้ยแกได้มา อ่า เพื่อนแกส่งมาให้นะครับ แล้วก็จะมาให้รีวิว แต่ตัวที่ส่งมาให้แกนี่รู้สึกจะลูกกลมนะครับ แต่ตัวนี้ หนามมันจะค่อนข้างใหญ่ๆ แล้วลูกมันก็จะเป็นตะเข้หน่อยนะครับ อ่ะดูด้านๆที่มัน แอล แอล เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าหนามใหญ่ ผมเห็นปุ๊บผมก็รู้แล้วพันธุ์อะไรครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร อาจจะจัดหน่อยนะครับ นี่จะแก่จัดนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้คือกำปั่นเหลืองครับ แค่ชิมก็รู้แล้วครับ รสชาติคุ้นเคยครับ คงเป็นเม็ดในกำปั่นเหลืองนะครับ รสชาติจะคล้ายๆหมอนทองนะครับ ดูลักษณะ เม็ดนะครับ นี่คือเม็ดลักษณะของ กำปั่นเก่าๆนะครับ เม็ดจะเป็นลักษณะคล้ายๆหมอนเลยครับ เนื้อ แต่มีเมล็ดเห็นไหมครับนี่ครับ เป็นกำปั่นเก่านะครับกำปั่นเหลือง นะครับ ก็อาจจะได้จากการเพาะเม็ดนะครับ ของพี่เขา นะครับ ในสวน ตัวนี้ก็ถือว่า เนื้อหนานะครับ ยุ่มดี ก็เนื้อเยอะพอๆกับกำปั่นเหลือง ต้นตำรับนะครับ แล้วความหวานก็ได้เท่าหมอน นะครับ ถือว่าคุณภาพสูงนะครับ เป็นทุเรียนดีอีกตัว รู้สึกว่าพี่เขาก็จะเริ่มเสียบยอดขายแล้วมั้งครับ เห็นเมื่อกี้คุยกันอยู่นะครับ ก็ใครสนใจให้ ก็ไปหาสวนพี่แกที่ทุ่งตะโกนะครับ แกทำทุเรียนหลายตัว นะครับ รสชาติผมก็คุ้นเคยครับ โอเคครับ คงเป็นกำปั่นเหลือง ก็เป็นทุเรียนดีนะครับกำปั่นเหลือง นะครับ เดี๋ยวต้องถามพี่แกด้วยว่าแขวนอยู่บนต้นนานเปล่านะครับ เพราะตระกูลกำปั่นนี่จะแขวนอยู่บนต้นนาน โอเคครับ สวัสดีครับ